คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหารุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เยาวชนควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ เล่นในเกมได้แต่อย่าเอาไปประพฤติในชีวิตจริงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของก่อน ซื้อปืนให้เรียบร้อยนะครับ
อือหือ
ซื้อ
พร้อมแล้ว
ไป
เกราะให้
ก็บอกนะครับ
ซื้อเสื้อซื้อเสื้อ
เรียบร้อย ซื้อฟูลหมดแล้ว ผมพร้อมนะครับ คนอื่นว่าไง
โอ้โหพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้ว
ฮ่าฮ่าโย
โกโก้เป้โอ้ stamina เต็มหลอดเลยไปฝึกวิ่งมาจากไหนฮะเนี่ย
ใครอ่ะ
ชายสยามเนี่ย
อ๋อ ผมวิ่งในไฮส์นั่นแหละครับ วิ่งจนเต็มอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวไปสักการะอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับผม
แล้วดูไดวิ่งผม ครับ อันนี้มีการเคาะประตูบ้านนะครับ
จุดธูปบูชาโมเด็ม
เคาะประตูบ้านลุง
So,
Richaord
Mister Crest said we should talk
มีคนบอกว่า เฮ้ย เราจะมาคุยกันเรื่องงานน่ะ
about work.
งานเหรอ
But not here.
แต่แต่เราคุยตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
พอจะมีเวลาว่างสักสองสามชั่วโมงไหมครับ
คือขอเข้ามาหน่อย เอ๊ะ
Is there a room in the back or something?
คือขอเข้ามา หน่อยแต่ว่าคุยตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ มีห้องข้างหลังไหม
Cool, I'll get set up.
ห้องข้างในอ่ะนะ โอเค เขาจะไปเตรียมการ
อ่ะ มีกดกิ่งมา
มีกดกิ่งอีกแล้วนะครับ เป็นใครยังไง
เพื่อนร่วมทีมนะครับ
อันนี้เขาเข้ามาเตรียมแล้ว
นั่งเล่น เก้าอี้
So, Mister Crest said you might be able to help me out with something.
โอ เคนี่ พวกเราทั้งสี่คนมาแล้ว
แก๊ง
โอ้โหแว่น
นะครับ
ใส่แว่นนะ ครับ แก๊งใส่แว่น
So that's clear. It's not me you're gonna be helping. And I want it understood that I am not
ก็มีคนบอกว่า จริงๆ แล้วเนี่ยไม่ได้มาช่วยคนนี้หรอก
involved. Just a bystander
คนนี้เป็นไม่ใช่นายจ้างเราด้วย ซ้ำ
doing a favor.
แต่มีนายจ้างอีกคน หนึ่งที่กำลังจ้างเราอยู่นะครับ
This is not an offer of employment so much as an opportunity.
มันเป็นจ็อบๆไปอะนะ
Well, anyway, that's just getting a bit technical, but the point is, sometimes our fair and legal justice system makes mistakes.
แล้ว ก็เล่าให้ฟังว่า
And this is one such time.
จริงๆ แล้วกระบวนการทางยุติธรรมบางทีมันก็ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป
Here he is, Professor Maxim Rashkovsky.
มันอาจจะมีการตัดสินผิดพลาด อย่างเช่น นักโทษคนนี้แม็กซิม
You know the professor?
แรชคอฟ สกี้นะครับ
Used to be head of research for the Army.
ก็เขาเป็นพวกนัก
Three
แหม
วิจัยนะครับก็
doctorates.
เป็นชื่อที่
ทำให้กองทัพ
Overconfident polymath,
ดี
เออ เป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับ
vain sociopath,
แต่ว่ารู้สึกอาจจะเป็นแบบบ้าคลั่งไปหน่อยนะครับ
tedious egomaniac, control freak,
วิจัยแบบ
geneticist, weapons development engineer, bar nut, but definitely not a people person.
เป็น freak ก็ คือแบบเป็นสติเฟื่องนะครับ มั่วๆนะ เพี้ยนๆอะไรเงี้ย
Accused of espionage along with everything else?
แต่ก็ไม่ใช่คนเลว
ใส่แว่นกันทุกคนเลย
You don't remember?
ครับ
Well, lucky you. Exceedingly vain and self-absorbed man, brilliant at everything he does,
ตัวละครเรานี่เป็นใบ้ กันหมดทุกคนเลยเนาะ
yada, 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 makes you want to puke.
ใช่ พยัก หน้าอย่างเดียวนะฮะ
He's a goddamn traitor. I mean, he's a rat, but he pays. Incarcerated for a crime he did commit, but, well, let's just say money talks and he's going to.
ก็เอาง่ายๆ Prison Break ก็คือแหกคุกนั่นเอง
So, we got a few things to get ready, all pretty straightforward.
ซึ่งเราจะมา ทำภารกิจนี้ก็คือ
Do them one at a time, but any way you like.
นายจ้างเราคือคนเมื่อกี้ Rashkovsky นะครับ
Standard op for a gov-fat breakout.
เขาจะมาจ้างให้ช่วยเราเอ้ย ให้เราไปช่วยเขาพาหนีออกมาจากคุกนะครับ
Rad.
ผมพูด ถูกปะเออนั่นแหละ
All right, first thing's a plane.
ต้องครับ
Then we got a bus, and then, well,
ก็มันจะมี ภารกิจอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนด้วย กัน ซึ่งเราจะต้องทำ
two things. We got the inmate transfer schedule and Rashkovsky's car.
สามส่วนแรกก่อน นะครับ
More on that later. Let me show you. We need a plane to get the professor out of the country.
เราจะต้องปล้น เครื่องบิน
It's currently being used to traffic drugs by transnational street gang, the Vagos.
นะครับ แล้ว ก็มีรถขนนักโทษ อันที่ สอง และอันที่ สามก็คือ ไปเอาเอกสารลับของตำรวจ
Bus. Need a standard Bolingbroke transport vehicle.
ส่วนอันที่สี่ยังไม่พูดนะครับเดี๋ยวเรารอผ่านสามอัน
The least traffic is on the route from Paleto Bay.
นี้ก่อนนะครับ
All right? That's where you're gonna be able to get a hold of one. You can get a hard copy
ซึ่งพอเราได้มาแล้วปุ๊บเราก็จะไปแหก
of the inmate transit schedule at the L S P D's Mission Row Station.
คุกกันพอแหก คุกเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นเครื่องบินหนีเขาพูดประมาณนี้นะครับ
Go in unarmed, play it cool. You might not have a problem. That's a two-person job, max. The other two-hander is our guy's prize Casco. We believe it's about to be shipped to Korea by a luxury car theft ring.
อันนี้ เขาจะเล่าให้ฟัง ทั้งหมดแหละว่าภารกิจทำอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวตอนที่หัวหน้าไฮส์เรานะครับ
Okay. Mister Kress said you guys are at least
ลุงลิชเลือกอันแรกเลยนะ
อือ
ไปทีละอันไป
semi-competent, so, well,
หือ
เลยหนึ่ง สอง สามไปเลย
ครับผม
Professor Rashkovsky pays well.
เดี๋ยวเราจะอธิบายกันว่าภารกิจนี้ให้ทำอะไรเอ้ยมีมีแบบจับเงินจับเงินนะเออรวยนะ
เอาอันแรกเลยนะครับผม
เอาแรกไปเลย
เอ
ไป เลือกชุดให้ดีนะครับ ใครเป็น pilot เนี่ย เออ ใครเป็น pilot อ๋อยังไม่เลือกยังไม่เลือกรอบหน้ารอบหน้า
อืมผมเป็นผมเป็นพระพระหลอกก็ได้นะ
ต้องไอ้ผู้ผลิตต้องเข้าไปก่อน
อ๋อใช่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็น
หืม
Prison Break ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
งั้นพอ break เสร็จก็เป็น Prison Break แล้วก็เป็น Prison Broken
อืม
เออ เออ เอาเอาที่พอใจเลยครับ
เออ โอเค
ตอนนี้เรา
Full choice
เบรกนี่ไม่ได้ทำให้แบบช้าลงอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
อ่าเป็น hard เลยไหมครับ
hard เลยเหรอ
hard เลย
อ้
เอาลองเอาจัดไป
ไหมหรือ
าวมามา
ไป ไป hard มา
เอาล่ะ คุณจะเห็นคนตายนับศพได้
โหมด hard นี่จะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น หนึ่งจุดสองห้า นะ เออ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ้าวไพลอต
แล้วก็ได้เงินอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้แบบ hard นี่ผมยังไม่เคยเล่นนะ ลดกันกระสุนก็ไม่มีนะ ลองดู pilot ใครเป็นน่ะ ริชาร์ลอตนะครับ
เราเป็นเอง
อ่า โอเคได้ เดี๋ยวเราแต่งหน้าเราก่อน <laughs> หน้าเจสันแบบตลกตลก เอานี่เลยแล้วกันฮาดีนะครับ
แบบ hard นี่จะมีแบบหัวใจเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ชุดแล้วก็ เสื้อยืดก็พอละ
อ๋อ <laughs> แบบ hard
อ๋อแบบ hard ฮะ
วอร์ เอ๊ะรู้สึกมีแขกไม่ได้รับเชิญ
เดี๋ยวครับพี่ซันอย่าหลุด ขออย่างเดียวเลยพี่ซันอย่าหลุด
ครับ ผมก็ขอแบบนั้นเหมือนกัน ตอนนี้แทบจะจุดธูปไปวางไว้ตรงโมเด็มแล้วฮะจริง
<laughs> โอเค ภารกิจก็คือเราอยู่บนรถตลอดนะครับ
ๆอ๋อ
แล้วก็ช่วยกันยิงออกไป แล้วก็คนที่เป็นคนขับรถอย่าขับอยู่กับที่ขับไปเรื่อยๆ ยิงโดนไม่โดนไม่รู้วนไปวนมานะครับ
งั้น เชิญคนอื่นขับเลยครับ
เดี๋ยวผมขับให้เลย ใครมากับผมคนหนึ่ง
ไปด้วยกันสองคนครับ
มาเดี๋ยวเราไปด้วย
นุกไหมเซียนนุกก็ได้ อ่า พิกเซลก็ได้แล้วแต่ใครก็ได้ ให้คนหนึ่งที่ขับรถโอเคโอเคอ่ะ
โอ้ย อ่า
โอเคโอเคเดี๋ยวเซียนนุกกับริชาร์ลอตนะครับ
ไปเลย มันต้องมีซ้อมกันหน่อยป่ะ
ห้ามตายนะฮะถ้าตายนี่ก็คือ
ปลดล็อกให้หน่อยครับ เข้ารถไม่ได้
So, you're moving on the plane.
ตายนี่คือ restart อย่างเดียวนะครับ
It's at McKenzie Airfield.
เราจะ ไปที่สนามบินแมคเคน
Logistics are as yet
แล้วปลด
ซี่
undecided.
ล็อกรถด้วยครับ
Go in how you like, but go in with a good supply of
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
<laughs> ปลดแล้วปลด แล้ว
ammunition, armor, and maybe even
ไป
ปะปะ
explosives.
เลย ไปเลย
It's gonna get kinda heavy.
อ๋อผมพร้อมที่จะลุยมานาน
Like I said before, the airfield is under Vagos
แล้ว
ไป
control. They're using the plane to make trafficking runs across the border. That means it's already set up to take Rashkovsky out of the country. Limited radar visibility, plausible cover story.
โอเค เราจะต้องขับรถไป
It's perfect.
ก่อนนะครับ
Don't let the fact there are a bunch of angry drug dealers waiting for you affect how you
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่า เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
go in, or
เดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจมาแล้วไม่สนุก
actually do.
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อ่ะซ้อมยิงไง
เดี๋ยวมาดูนะครับ ฝีมือการขับรถนั่นไง
บอกแล้วว่าให้ไปสอบใบขับขี่เครื่องบินมา
อ๋อ เออ เนาะไม่น่าเลย เราสอบดันสอบเรือมาดิ
<laughs> แย่เลยเนี่ยต้องไปสอบใหม่
มันต้องเครื่องบินเนาะ เออ โอเค เราจะอธิบายมาก อ่า นายจ้างจะอธิบายมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับแก๊งนี้มันคือแก๊ง Vagos นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับพวกแก๊งอันธพาลอะไรพวกนี้แหละ มันเป็น multinational ด้วยก็คือเป็นหลายหลายชาติรวมกันนะฮะข้ามชาตินะครับ
เออเลยครับเลยเลย
อาชญากรข้ามชาติเป็นองค์กรที่แบบ อุ้ย เดี๋ยวจะเลยตามเขาแล้วเนี่ย
เพลินครับเพลินเพลิน
ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ทำเรื่องผิดกฎหมายเยอะแยะนะครับ ซึ่งเครื่องบินของฟาโกสเนี่ยก็คือเราจะไปขโมยมา ประมาณว่าโจรก็ปล้นโจรเหมือนกัน คือเราก็เป็นโจรใช่ไหม ไปปล้นโจรเหมือนกัน
ใช่ เราเป็นโจรรับจ้างครับ
เออ เป็นโจรรับจ้างนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ส่วนเขาเป็นโจรประจำใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
โจรฟรีแลนซ์ใช่ไหม
งั้นเขาโดน สี่สิบวงเล็บหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
เรา สี่สิบวงเล็บสองนะครับ
อืมอันนี้คือภาษีใช่ไหมครับ
ภาษี ภาษี
คืออะไรภาขาวดำ
เอามันมีภาษีต้องมีพาขาวดำ
โอ
อ๋อมีภาษีผ้าขาวดำ
้
โอ้โห โอเคครับ
โอ้ ย
ผมนี่ตามไม่ทันเลยครับ
เออ
จุกเลยครับเจอมุกนี้ก็ไป
งงเลยฮะ
คุณเจอมุกห้าห้าบาทห้าสิบแล้ว
ตามไม่ทันเลยงงเลย
อ๋อ คันหลังตามมาทันไหมอ่ะ
ทันอยู่
เก้าสิครับข้างหลัง
เออ ผมกำลังจะพูดเลยอ่ะ
เราเห็นภาพมันกระตุกกระตุกเป็นช่วงๆไงตะลินพูดอยู่
<laughs> ก็นั่นแหละครับ
เป็นหมีแพนด้า
อืม
อืม
ไม่หมอกลงเพียบเลย
ใช่ใช่ น่ากลัวอยู่
บรรยากาศมานี่แบบภูเขาภูเขามืดเลยเนี่ยเอ้ยภูเขาเงียบ
เขาแกงกองปะ
มาแล้ว
ขึ้นขึ้นแรมแล้วเบรกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะแหกโค้งนะครับนั่นไงไม่ทันขึ้นเลย
ใช่ใช่ เราจูบ barrier หนึ่งที
เป็นเป็นเทคนิคการเบรกครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
หมุนสามหกศูนย์รอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
เทคนิคสูงมาก
สามหกศูนย์ no scope นะครับ
<laughs>
สามร้อยหกสิบ no scope ตรงนี้ผมระวังทุกทีอ่ะ ก็หมุนทุกทีอ่ะ
ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับการขับในชนบทมากครับ
ใช่ครับ ดีนะคันนี้นะแรงด้วยอ่ะ
หูเป็นรถแบบรถกีฬา
เบรกน้อยเบรกน้อย
<laughs> อุ๊ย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 
แหกโค้งไหม
เปิดไฟใหญ่เลยครับ
แซงเลยแซงเลย
ตัดหมอก
ยิงยิงล้อรถเพื่อนได้ไหมฮะเนี่ย
ได้ อย่านะ ไม่เอานะ อย่านะ เฮ้ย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 ได้ยิน ใจเย็น ใจเย็น อย่า มันมีฟิวฟิวมาด้วยนะครับ ได้ยินนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็
ตัดถนนไปเลยครับ
ผมหมุนติ้วติ้วแป๊บหนึ่ง
เจ็ดร้อยยี่สิบ
ทำไมจ่าขับรถชนบ่อย
เจ็ดร้อยยี่สิบ no scope
ไหมครับ
ลุงฤทธิ์จะเพิ่งลงไปขโมยเครื่องบินนะฆ่ามาให้หมดก่อน
ครับผม เข้าใจครับ
ต้องไปกันแบบใจเย็นไง
ครับผม ใช่ใช่
พุทโธ
นายจ้างบอ
มันมี
พุทโธ
กว่าโอเคเราใกล้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าพอเราเข้าไปแล้วเนี่ย วางแผนอะไรก็ได้แล้วก็ทำตามแผนนั้นเลยนะครับ
จอดรอก่อนจอดรอ
โดยที่ไม่ต้องพิจารณาว่าแผนนั้นมันจะดีไหมนะครับ ให้ลุยไปเลย โอเค
เอาแล้ว
เข้าไปแล้วเจอแล้วนะครับเราจะ
mission อะไรนี้ผม finale ไปแล้ว
ใส่หน้ากาก
กดจี้กดจี้
รอบหนึ่ง
ด้วย
กดจี้ ใส่หน้ากากก่อนแล้วก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปแล้วก็ยิงให้หมดนะครับ ตายไม่ตายไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยวนมายิงใหม่นะครับ
ยิงข้างถังน้ำมันข้างรถก็จะมีถังน้ำมันนะครับ
ระวังนะระวังเออ
ยิงแล้วมันระเบิดได้นะครับ
ยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะ ขยับไปเรื่อยๆ
โอเค
โอ้ย
ผมจะปัดรถไปเรื่อยๆ อุ๊ยอุ๊ยอ่าอ่า เดี๋ยวรู้เลย
ยิงไม่โดน
พิกเซลแมนอยู่แล้ว เนอะ
เออคุณนี่คุณเห็นสนามบินนี้ไม่ค่อยได้มาจริงๆนะเนี่ยโอ้โหสวนหลังบ้าน
โอ๊ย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 
โอ้โห
อ่ามีการโทรศัพท์เรียกแก๊งมาแล้วนะครับ ไอ้พวกแก๊งพวกนี้นะครับ
โอ้โหดูในแผนที่สิ
ก็คือ นั่นแหละครับ ก็จะมีพวกรถมานะ ยิงพวกในรถก่อนเลย อันตราย
โอ้ยบอมแตกอ๋อ
วิล้อแตก ยางแตกครับ
ไม่เป็นไรขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อย
โอเคตายแล้ว อ่าเหลือคนขับ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้
ๆอู้อะไรระเบิดน่ะ
เอ่อถังน้ำมันครับ ตายหมดยัง
อย่างเร็วโอ้โหเยอะมาก
อย่าครับมันมีกำลังเสริมมาเรื่อยๆครับพวกนี้
เดี๋ยววนออกไป ไม่ไม่มันมันจะมีจำกัดนะ
สักพักสักพัก ยึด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 
โอเคยิง headshot ไอคนนี้ไปแล้วโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหขับไปขับไป
เสียวใช่ไหมเสียวใช่ไหม
โอ้โหน่ากลัวมากเมื่อกี้แบบ ระเบิดอยู่ใกล้ๆอ่ะ รู้สึกแบบยิ่งแบบ โฟร์ ดี ไอแม็กซ์ อะไรแบบเนี้ย
รู้สึกเฉยๆนะ
รถมารถมา
คนนี้ไม่ตายเออตายแล้ว
รถ
เยี่ยมครับ
นาน นานเรียบร้อย
รถผมมีรอยสักสวยไหม
<laughs> ดูสวยยังไงไม่รู้นะ
ดูรอยรถผมสิ นี่อุตส่าห์เพ้นมานะฮะ
แหมมอดช็อปได้มาเท่าไหร่
โอ้ยยิง
อ่า headshot ไปแล้ว อีกคนนึงอีกคนนึง อ่า ได้แล้ว นี่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง ได้แล้ว ฝากจัดการสองคนนั้นด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ลานบินด้วยนะครับเดี๋ยวเครื่องขึ้นไม่ได้
ได้ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราเราใจเย็นๆก่อน
ได้ครับเคลียร์ให้หมด
ระวังมีรถคันนึงตามหลังลุง Richaord ไปนะครับ ผมจะยิงคนก่อน อ่า อีกนิดเดียว เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกเลย
ข้างหลังคนหนึ่ง
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มกล้าแล้ว
เริ่มเริ่มแบบ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
เริ่มห่ามครับ เริ่มห่าม อุ้ยขึ้นรถด้วย ขึ้นรถ ยิงคนขับรถก่อน อ่า
ใกล้แล้ว เจ็ด
อ่า โอเค ตายหมดแล้ว
นั่นเหลือรถคันเดียวเอง
โอเคเหลือคันนั้น เหลือคันนั้น
โอเคตายแล้ว
หมดยังหมดยัง
อ่าเรียบร้อย
โอเคหมดแล้วนะครับเราจะเคลียร์ซากรถกันนี่ก่อนนะครับ
เคลียร์ลานบินด้วยครับ อ่าฮะ
ขับออกไปเลย ขับชนชนมันไว้ อ๋อ โอเค เราจะต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลุงขับเครื่องบินเป็นเนาะ
เป็นเป็น
เดี๋ยวเราจะต้อง
แน่ใจ
โอ้โหขับหลายรอบแล้วครับ mission สุดท้ายผมก็ขับเครื่องบินหนี
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะจุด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 
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืมเออลืมลืมลืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอะ อย่าพึ่งบินนะ เดี๋ยวเราลองขยับรถดูก่อน
ครับ
โอ้ Richard skill สูงอยู่แล้วเชื่อดิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่พิกเซลพูดถูก
หืม
ไปเลย
โอเคเฮ้ย
รถติด
ไอคนขับอะหลบด้วย <laughs> เสร็จแล้วมาขึ้นคันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมจะขอขึ้นคันนี้ด้วยเพื่อที่จะ spectate
งั้นชายมาขับแล้วกัน
ไม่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 ได้
เอ้า
เดี๋ยวผมจะ stream ไปหน้าจอของ
ไม่ไม่เนี่ย
Richaord ด้วยไง
อ๋อ
ต้องให้คนขับให้ The bird is airborne นกอยู่บนอากาศแล้วก็คือเครื่องบินนั่นเองครับ เป็น Richard Air นะฮะ
มืดมากเลยครับทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเลยครับผม
Richard Air นะฮะ Ground Control to Richard ได้ยินไหม Copy that
ชาติแอร์ไลน์นะครับผม
Copy ด้วย
รถยางแตกครับ
เมเดเมเดเอ้ยไม่ใช่
โอ้โห เอ้ย คุณคนขับนี่ต้องขับดีๆนะครับ อย่าให้รถคว่ำนะ
โอ้ ชิวๆครับชิวๆ
จริงเปล่าผมจะสลับหน้า
ชาลอตแอร์ไลน์
จริง
จอแล้วนะ
นะฮะ
ผมจะสลับหน้าจอแล้วนะ
เชิญครับเชิญครับไม่ต้องกลัวคุณกำลังอยู่กับคนขับที่เจ๋งที่สุดในลอสซานโตส
อืม
ดีครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขโมยเครื่องบินได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคุณ Richaord เขาจะ ขับไปที่แหล่งกบดานนะครับ
แหล่งกบดานนี่ตัดจอมายังครับ
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกจะตัดจอไม่ได้เพราะว่ารถขับรถด้วยความเร็ว เดี๋ยวผมรบกวนต้องนิ่งก่อน
อ่ะจอดแล้ว
อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะตัดจอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรป่ะนะ
ใช่
โอ้เสียงคุณอย่าหลุดนะ
ใช่ปะ
อย่าหลุดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าผม
ยังอยู่
หืม
โอเคตัดจอมา
ยัง
หืม
แล้วเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
โอ้ใช้กรรไกรลงทุนมากครับ
มาแล้ว ตัดยัง <laughs> ตัดคนละตัดแล้วมั้ง
อืม
ดูนะครับ มีฟิลเตอร์กล้องด้วยนะครับ ในการถ่ายทอด
ว่าโชว์หมุนหมุนหมุน
ผมว่าแล้วว่าคุณต้องเล่นมุกนี้นะครับ เพราะว่าตอนเซียนนุกทำเซียนนุกก็ทำครับ พอตัดจอมาปุ๊บคุณตีลังกาโชว์นะครับ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ตีลังกาสิโค้งอะหมุนตัว เฮ้ย คุณอย่าผาดโผนเลยผมกลัว
<laughs> กลัวไม่ผ่านใช่ไหม
เอาเงินเอาอะไรให้มันดีๆเฮ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอเคโอเค เอาซอกตึกไหมซอกตึกไหม
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ใจเย็นใจเย็น
โอเค
ไม่ restart ดิ เฮ้ย ถ้าเกิดเราทำได้แบบไม่ตายเลย ไม่ restart เลย เราได้ Elite Challenge นี่
อ๋ออ๋อจริงเหรอ
ได้เงินเป็นล้านเลยนะคุณ เออ
โอ้โหมันนี่
แต่เราต้องไม่ตายเลยนะ ต้องไม่ continue เลยอ่ะ
ทั้งหมดเลยปะ
ต้องใช่ต้องหาทั้งหมดแล้วไม่ตาย
ใช่ครับ หนึ่ง
ว้าว
เลย
สองสามสี่ แบบไม่ continue เลย
เฮ้ยอย่าหลุดนะ
เออ หลุดก็จบนะ
โอ้โห
วันนี้จะถึงแล้วนี่แป๊บเดียวเองเนาะ
เครื่องบินนะครับไม่ใช่รถ
ริชาร์ดแอร์ไลน์ครับ
เออ Richard Airline
เอ้าทำไมเรา
คุณผู้ชมอาจจะเห็นเมนูมันกระพริบกระพริบแบบนี้ก็คือเวลาผมกดคุยมันจะมีเมนูขึ้นมา
รักคุณเท่าฟ้า
ก็จะต้องคอยปิดไปไม่งั้นจะขึ้นหน้า Social Club นะครับ ขออภัยด้วยที่มันเป็นอย่างนี้ ตึ้ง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 อยู่นะ เอามาดูกันว่าคุณ
ริชาร์ดแอร์ไลน์ request landing ครับผม
ริชาร์ดเขาจะ landing ยังไงนะครับ ระวังรถ โอ้โห เครื่องบินคันเบลเลอร์เลยนะลำเบลเลอร์เลย
คุณครับรันเวย์มีรันเวย์มี
รันทำไมเขาให้จอดใน
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
โรงครับ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเอาจริงดิ
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โห นิ่มจังเลย
นิ่มนิ่ม เอ็กซ์เปิดมากครับจริง
สุดยอดเลยฮะ
Down at L S I A, the happier everyone will be.
แอล เอสไอเอย่อมาจาก
เอ็กซ์ปิด
Los Santos International Airport
จบแล้วครับผม
ๆอ๋อฮะ
โอเค มีคนรออยู่ อุ้ย
ว้าว
สุดยอด
เยี่ยมเลย เดี๋ยวจัดการที่เหลือเอง
โอ้โหเลือดเต็ม
พวกนายไปได้แล้วนะครับ พวกเขาไล่เราแล้วล่ะ
งา นเสี่ยงๆอะโยนมาให้ทำ
อย่างไร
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 Pass
Yes yeah
โอ้โหได้พรีเมียม
Platinum ติ้งเลย
ว้าวแพลติ
ด้วย
นะครับ
นัม
หมื่นเก้าโหยได้เยอะมาก
อุ้ยเท่า ว้าว
เราเป็น setup เราไม่ได้เงินสักบาทหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวพาไปปล้นอย่างอื่น ปล้นร้านสะดวกซื้อก็ได้
<laughs> ลาสะดุด
<laughs> ได้ทีละพัน
แต่ไอ้หนึ่งพันค่ากระสุนยังไม่พอเลย
โอเคนี่เรามา
เงินหมดเมื่อไหร่ก็แวะมา
เรามาอยู่กันที่ไหนเนี่ย สนามบินใช่ไหม
ใช่ไปขึ้นรถ
โอเคเดี๋ยวผมพาไปส่งที่อพาร์ตเมนต์นะครับ
ต้องอพาร์ตเมนต์ผมไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่
เอ๊ะรถผมอยู่ข้างหลังเอ้า
ส้นตีน
เฮ้ยแล้วรถผมอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้มันไปจอดอยู่ข้างบน
มามามาคันผมก็ได้แล้วเซ็ต จี พี เอส ไปเดี๋ยวผมพาไป ตรงนี้รู้สึกจะข้ามไม่ได้ครับ ลุงต้องปีนมา ผมจำได้ว่า texture นี้มัน มันชนแล้วมันชนเลย พอชนปุ๊บมันชนเลยนี่ไง ชนให้ดู เจอกันที่ จี พี เอส เอ้ย เจอกันที่ อพาร์ตเมนต์ของ
Apartment แล้วคันนู้นไม่รู้ทางไม่ไม่ตามคันนี้มาเหรอครับ
ริชาร์ด นั่นดิ
เออเนาะ
ไม่เป็นไรกดดูแผนที่ก็ได้ ถ้าเกิด อพาร์ตเมนต์เป็นสีฟ้าแปลว่าของเพื่อน
อ๋อใช่ใช่
ชื่ออะไรนะริชาร์ดอะไรนะ
แล้ว ริชาร์ดแมนชั่นอะไรที่อย่าง
มาเจสติก
เออริชาร์ดมาเจสติก
มาเจสตี้
แล้วคุณมาเวลัสหลุดไปแล้วนะครับ
อ้าว
ถือว่าดีที่ไม่หลุดระหว่าง
ดี
setup นะ
เออ ออฟไลน์ไปแล้วด้วยนั่น
เอาละจะหลุดก็หลุดตอนนี้เลย ไม่ไม่ท้าดิ
<laughs>
<laughs> ไม่ท้าดีกว่า
อย่าอย่า
เฮ้ย
อย่าท้า อุ๊ย
พิกเซลเราก็ใช้เน็ตเดียวกับนายนะทำไมเราจะไม่หลุดเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราก็เหมือนกันนะ เราก็เหมือนกันนะ ไม่เห็นหลุดเลย
คนละพื้นที่
เออ
พื้นที่นายไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่ โอ้ยโอ้ยโหดโหดโหด
เฮ้ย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 
โหดโหด
โยนระเบิดแปะเอาไว้สักอันหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย
เอาไว้คันหลังเดินมาเอ้ยวิ่งมาก็ตุ้ม
โหดเกินไปแล้ว
ก็ระบายน้ำ
แม็กท่อระบายน้ำคืออะไรครับ
คนละเกม
โอ้เกมดูหมาใช่ไหม
ดูมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หืม
ลุงริชาร์ด มี skill ไหม
ครับ skill อะไรครับ
ขโมยรถแดงนี่เลย ขโมยรถแดง เร็ว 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 เร็ว
เดี๋ยว <laughs> นี่ก็
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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 
นี่ก็เรื่องเงินตลอด
เร็ว เร็วเร็ว
อ่า
เอาไปขายเลยครับ เอาเข้าร้านแต่งแล้วไปขายเลย น่าจะได้เยอะ ก่อนที่เราจะแวะไปทำภารกิจนะ เราแวะขายรถก่อน
สุดยอดครับเรื่องเงินมาก่อน
ระหว่างเดี๋ยวรอ อ่า คุณเซียนนุกด้วย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมจะกดอินไว้ไปนะ
ตอนรถผม
ครับผม
แต่งอยู่ อ่า อันนี้ขายได้เหรอ
ผมชอบซาวคุณมากเลย ขายได้นะ ชอบซาวแตรคุณมากเลย เดี๋ยวไว้ผมต้องไปแต่งบ้างนะครับ เดี๋ยวรอรถดีๆทีเดียวนะครับ ซื้อทีเดียวแล้วค่อยแต่งที ไม่งั้นมันเสียดายเงิน
คุณกำลังหาว่ารถผมไม่ดีเหรอ
เปล่า ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ผมบอกว่ารถผมไม่ดี
อ่า
ผมมาบอกว่ารถผมไม่ดี ผมเลย
อ๋อโอเคครับผม
ต้องไปหาที่แต่งให้มันดีไง
รถเราก็ซื้อมาแค่สองแสนกว่าเองเหมือนกันถูก
โอเคครับ no more pressure ใช้สิพวก pre-order
เออ
ๆไว้ pre-order ไว้รถห้ามขายอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
Too hot เหรอ
ฮะ
ร้อนเกิน
Too hot to modify
เซ็กซี่
ใช
แล้วน่ะ
เกิน
่
โอ้ เสียดาย
ผมจำได้คันนี้เคยขับเข้าไปอยู่ไม่ให้ขับ
มันชื่อรถอะไรครับคันนั้นน่ะ
มันดูยังไง
กด Z แล้วดูมุมขวาล่าง
เอ่อ เฟอร์ตัน
อืม
โอเบล่เอฟเอ้ย เก้าเอฟ คาริโนสปอร์ต้า
<laughs> สปอร์ตหรือเปล่า
อ่านยัง
เอ่อนั่นไล่เวทมนต์ปะ
เออ เหมือนไล่เวทมนต์เลยเนาะ